วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันมงคลอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่ามื้อและวันยามทั้งหลายปีพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าหลวงแล้วไปได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระวสาวันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนมกราเป็นวันที่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมาสืบชะตามาอนุโมทนาบุญกับโดยเราตนโตครูบาพ่อบุญชุ่มญาณสังวโรอายุครบ ห้าสิบเก้าปีเข้ามาหกสิบปีแล้ว ได้มาเมตตาผานีที่มูลนิธิดอยเวียงแก้วฐานะที่นี่ได้มาสร้างบารมี ศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายทุกบ้านทุกเมืองว่าเป็นน้องไตเป็นน้องม่านเป็นน้องไทยเป็นน้องโยนทุกภาษาได้ปากันมาสืบชะตามาไว้มาสาในวันนี้รู้สึกปีติยินดีหาที่สุดมาได้โดยเฉพาะประธานมูลนิธิทั้งท่านอดีตทั้งปัจจุบันช่วยกันเป็นผู้อุปถัมภ์กำจูท่านพลเอกสุทัศน์จุลมณีพลตำรวจเอกมนตรีเยี่ยมแย้มพร้อมกับโดยแม่นางพัชรพรเยี่ยมแย้มครอบครัวลูกหลานพี่น้องทุกบ้านทุกเมืองที่มาร่วมกันสร้างบุญบารมีในวันนี้ รู้สึกปีติยินดีที่สุดขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญมาพร้อมจิตพร้อมใจกันสร้างวิหารหลวงถวายเป็นพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาบำรุงพระพุทธศาสนา เราก็ได้ถวายปูชาเฉลิมฉลองแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีที่เป็นประมุขแห่งประเทศไทยเราเจ้าข้าทั้งหลายขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานวิหารหลวงศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายได้ชวนกันยกจ่อฟ้าสัตว์แก้วได้ชวนกันยกกันตานงบอันได้สร้างได้แต่งทั้งหมดนั้นประมาณสามสิบเก้าล้านก็เป็นที่แล้วจอดโตดีงามเป็นที่บริสุทธิ์หมดใสบัดเดี๋ยวนี้วัดเวียงแก้วเขาก็เป็นวัด ตามกฎหมายพระพุทธศาสนากรมการศาสนามอบเพื่อเป็นวัดสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเราเจ้าข้าทั้งหลายได้อนุโมทนา เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้มาเกิดมาพบพ่อดีแม่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีฉะนั้นอย่าได้ประมาทในชีวิตประจำวันชีวิตมันบ่แน่นอนความตายมีแน่นอนแก่เฮาเมื่อเฮายังบ่ตายนี่ก็มันสร้างบำเพ็ญบุญกุศลให้หนักๆสร้างบุญบารมีโดยการกระทำบุญให้ทานรักษาศีลจำเริญเมตตาภาวนาปากันตั้งอกตั้งใจให้ดีคือมีดีสามอย่างเกิดมาเป็นคนหนึ่งใจดีสองพูดจาที่ดีๆสามทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็คือมีศีลมีธรรมฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนขอให้ได้มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จผลทั้งทางโลกและทางธรรมตลาดต่อเต้าเข้าสู่พระนิพพานทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามแด่เทินเอวังก็มีด้วยภาการดังกล่าวมานี่เตอ
สาธุสาธุสา
ขอเทพเทวดารักษาครูบาเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนและขอครูบาเจ้าบุญชุ่มญาณสมโรให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุยืนเหมือนกันทุกผู้ทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สาธ
ด อุายุ
สาธุ สาธ
อายุ
ุ
อายุวันโนสุขังปะลัง